มาถึงแล้วครับทุกคนครับสำหรับเหรียญรุ่น ราชันย์ มหาเศรษฐี นะครับพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาซึ่งในกล่องเนี้ยเล็กๆเนี้ยนะครับมีเพียงแค่25องค์เท่านั้นนะครับราคาก็ ไม่แพงมากนะครับเพราะว่าถ้าเป็น25องค์ ตอนนี้ ช่องเราดูพระดีมีลูกค้าจองมาแล้ว6ลุ้น นะครับเดี๋ยวเราไปคะหน้าไลฟ์กัน เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างที่เพื่อนๆสายไลฟ์สดเขาไลฟ์กันนะครับณตอนนี้นะครับเวลาประมาณ 16 นาฬิกา เขาไล่กันจบ โอ้โหเนื้อเงิน 4,000 กว่าบาทก็มีเนื้อล่างๆ600 700ก็มีส่วนรายการนี้เป็น เหรียญอาร์มนะครับ แช่น้ำมนต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไลฟ์กันนะครับผมขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับคืนนี้เจอกันนะครับเพื่อนๆนะครับไม่อยากปิดด่วนไม่เป็นไรนะครับผมมีประมูลอยู่นะครับมีเพียง25องค์เท่านั้นนะครับรายการนี้นะครับมีทั้งหมด เดี๋ยวนะครับรู้สึกว่าจะหลายพิมพ์นะ7แบบ7พิมพ์ยอดนิยมนะครับ มีพระเลี่ยมเยอะด้วยนะครับทุกคนนะครับ พระอาจารย์ประสูติวัดในเตารายการนี้ ราชันย์ มหาเศรษฐีเจอกันในไลฟ์สดคืนนี้ครับ